โรงเรียนบ้านยางหวาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มง่ายไหว้สวย
ยิ้มง่ายไหว้สวย นี่คือโรงเรียนบ้านยางหวาย ตำบลยางหวาย อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ
เราไปรับชมบริบทโรงเรียนกันเลยค่ะ
ครับครับก็สวัสดีครับ ผมเจรีแก้วช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางหวาย ซึ่งปัจจุบันนี้อายุ สี่สิบหก ปีนะครับ ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เป็นข้าราชการครูที่นี่อยู่ สาม ปีนะครับ นับตั้งแต่ย้ายมาจากโรงเรียนบ้านนาโจดนะครับ การทำงานของเราก็อยากให้นักเรียนมีความรู้ครูมีความสุข ชุมชนเชื่อมั่นศรัทธา แล้วก็นำพาความก้าวหน้าไปด้วยกันครับ
ในส่วนของบริบทคร่าวๆของโรงเรียนบ้านยางหวายเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับบริบทของโรงเรียนโรงเรียนบ้านยางหวายก็ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลยางหวาย อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ มีนักเรียน สองร้อยสามสิบ คน มีบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ ที่นี่มีหมู่บ้านบริการจำนวน เก้า หมู่บ้าน โดยเฉพาะตำบล ยางหวายเนี่ยมีหมู่บ้านในชุมชนจำนวน ห้า หมู่บ้าน นอกนั้นก็จะเป็นบ้านโนนเผาจำนวน สอง หมู่บ้าน บ้านสงแดง บ้านท่าฉาง บ้านหนองมะกุดนะครับ นี่คือหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการ สำหรับเนื้อที่ของเรียนก็มีทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ สาม งาน เจ็ดจุดสี่ ตารางวา นะครับ ก็มีอาคารทั้งหมด สี่ หลัง ซึ่งหลังนี้เนี่ยจะได้ เมื่องบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นงบจากสพท.เราได้งบจัดสรรมาจำนวน สามล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท นะครับ แล้วเราก็ได้มาต่อเติมอาคารด้านล่าง โดยเฉพาะเงินผ้าป่า ก็ยอด งบประมาณประมาณหนึ่งล้านสามแสนนะครับ เราทำห้องเรียนอนุบาลปรับอากาศทางขวามือนะครับจำนวนสองห้องเรียน แล้วก็ห้องสำนักงานผู้อำนวยการโรงเรียน ทางซ้ายมือก็จะเป็นห้องธุรการ และก็ห้องเกียรติยศ ทำห้องน้ำด้านหลังจำนวนอีกหกห้องนะครับ เราทำถนนลาดยางรอบโรงเรียนนะครับ โดยใช้เงินผ้าป่าเพื่อการศึกษา ครับ
แล้วก็ในส่วนของหลักการที่ท่านนำมาบริหารในส่วนของโรงเรียนบ้านยางหวายนี่เป็นยังไงบ้างคะมีอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับหลักการในการบริหารโรงเรียนนะครับก็ได้ประชุมได้สวอตได้รู้สภาพปัจจุบันปัญหาของชุมชนแล้วก็ผู้นำคณะครูกรรมการสถานศึกษาได้คุยกันได้บริหารจัดการโดยใช้รูปแบบยางหวาย โฟร์ ไฟว์ ซิก โมเดล หกพร้อมเรียนรู้ควบคู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านยางหวายซึ่งองค์ประกอบในการคิดค้นนะครับหกพร้อม ก็ได้แก่หนึ่งพร้อมรับนักเรียน เรามุ่งเน้นเรื่องความปลอดภัยต้องมาก่อน พร้อมที่สองก็คือพร้อมหน้าเสาธงนะครับครูเวรประชาสัมพันธ์ชี้แจงข่าวสารพูดคุย สร้างความรู้ความรักความอบอุ่นให้กับนักเรียนพร้อมที่สามก็คือพร้อมสอนครูสอนเต็มที่เต็มเวลาเต็มศักยภาพพร้อมที่สี่พร้อมการแต่งกายเรื่องการแต่งกายจะต้องเป็นเอกภาพนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน พร้อมที่ห้าก็คือพร้อมส่งนักเรียนกลับบ้านอยู่ที่นี่เราจะมีรถหกล้อคอยรับส่งนักเรียนแล้วก็รถปิกอัพนะครับจะมีครูเวรขึ้นไปกับรถแล้วก็คอยดูแลนะครับเอานักเรียนขึ้นรถแล้วก็ดูแลความปลอดภัยเช้าไปรับเย็นไปส่งนี่คือระบบความปลอดภัย และพร้อมที่หกคือพร้อมส่งเสริมสนับสนุนทำงานเป็นทีมเป็นครอบครัวยางหวายที่อบอุ่นนะครับมีอะไรช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันนะครับมีงานเราก็ไปช่วยกันนะครับแล้วก็งานต่างๆในชุมชนเราก็ไปร่วมด้วยช่วยกัน นะครับส่วนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนที่เติบโตมาจากครอบครัวที่ยากจนนะครับผมก็คิดว่า ในการทำงานถ้าเราสร้างเด็กด้อยโอกาสให้มีโอกาสทางการศึกษาโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดูแลอย่างเข้มแข็งนะครับเริ่มตั้งแต่เรารู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลการคัดกรอง การส่งเสริมพัฒนาการแก้ไขปัญหาและสุดท้ายการส่งต่อนะครับ เด็กที่นี่ ร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่กับปู่ย่าตายายนะครับไม่ได้อยู่กับพ่อแม่พ่อแม่ไปทำงานรับจ้างอยู่ต่างจังหวัดแต่เราจะทำยังไงให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดีในที่นี้ก็คือเรื่องปากท้อง ก็จะส่งผลต่อสติปัญญาในการที่จะเรียนรู้ การศึกษาจะตอบโจทย์ให้เขาเนี่ยจะมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ในรูปแบบการบริหารของผมก็คือเราใช้ระบบวงจรเดมมิ่งวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ นะครับเราทำงานเป็นระบบนะครับเป็นกระบวนการแล้วสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือนักเรียนเก่งดีมีสุขนะครับแล้วก็โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนแห่งความปลอดภัยมีคุณภาพชุมชนเชื่อมั่นศรัทธาส่งบุตรหลานมาเรียนที่นี่นี่คือรูปแบบที่ได้คิดค้นขึ้นมานะครับ
ค่ะ ท่านผู้อำนวยการมีวิธีการสร้างความสัมพันธ์ในชุมชนอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ก่อนอื่นเราจะต้องเรียนรู้ สร้างความสัมพันธภาพที่ดีต่อกันผมใช้หลักการของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่บอกว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา แต่ผมมาเติมอีกนิดนึงว่าสร้างศรัทธาให้กับชุมชนบ้านยางหวาย นะครับ ถ้าเราเข้าใจนะครับเรียนรู้ว่าบริบทของบ้านยางหวายเนี่ยเป็นยังไง นะครับเป็นพื้นที่ราบลุ่มเขาหาปลานะครับไป ได้ปลามาปุ๊บก็มาจำหน่ายจ่ายอยู่ที่ตลาดเราก็ไปเราก็ซื้อเราก็ช่วยนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนพึ่งพาอาศัยกันนะครับเข้าถึงนะครับมีงานมีการมี สิ่งต่างๆในชุมชนวัดนะครับ หรือไม่ก็ชาวบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือของเราอย่างเช่นงานศพเราก็ไปให้ขวัญกำลังใจนะครับเราเอาพวงหรีดไปไปร่วมเป็นเจ้าภาพฟังสวดอภิธรรมนะครับพัฒนาบางหมู่บ้านเขามีความยากลำบากนะครับอย่างเช่นเขา ต้องการให้เราไปเป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงหรือการปลูกผักยังไงจะได้ผลดีหรือการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอันเนี้ย นะครับพัฒนาไปด้วยกันนะครับ สิ่งต่างๆผมมาอยู่ที่นี่เมื่อก่อนเขาบอกว่า บวรนะครับบวรคือบ้านวัดโรงเรียน แต่ที่นี่จะเพิ่มขึ้นมานะครับคือการบริหารแบบมีส่วนร่วมดาวห้าแฉก บ้านวัดโรงเรียน แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ และสุดท้ายคือองค์การบริหารส่วนตำบลยางหวาย ก็ขยายความนิดนึงบ้านนะครับก็จะดูแลสร้างนิสัยที่ดีให้กับลูก นะครับวัดก็คุณธรรมนำความรู้ นะครับโรงเรียนก็ให้ประสิทธิ์ประสาทวิชา นะครับ ส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลเขาจะสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ นะครับงบประมาณเรื่องสถานที่เรื่องบุคลากร และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็จะดูแลเรื่องสุขภาพนะครับเราก็จะได้องค์ประกอบห้าส่วนเนี่ยขับเคลื่อนไปด้วยกันก็จะเป็นดาวห้าแฉกนะครับที่จะพัฒนาองค์กรให้โรงเรียนบ้านยางหวายของเราชุมชนก็ มีคุณภาพไปด้วยกันนะครับ จากการที่เราไปแข่งขันกีฬา นะครับเยาวชนทีมยางหวายก็ได้แชมป์นะครับชนะเลิศ สามปีซ้อน ที่อำเภอคอนสวรรค์แล้วก็เป็นการส่งต่อที่สวยงามก็คือเราก็สร้างอยู่เก้าปีเยาวชนเก้าปีแล้วก็สิบสองปีนะครับ โดยการนำพาของคุณครูว่าที่ร้อยตรีเอกศักดิ์แหชัยภูมิคุณครูเรืองศักดิ์เคยชัยภูมินะครับพานักเรียนไปได้แชมป์ประถมลีกอายุไม่เกินสิบเก้าปีระดับอำเภอคอนสวรรค์ และก็ที่ผ่านมานี่ก็เราก็ ส่งไปหาประสบการณ์นะครับ รายการหลวงพ่อครับอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ได้แชมป์แล้วก็ถ้วยรางวัลเงินรางวัลกลับมาสู่ความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านยางหวายนี่คือผลผลิตอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ที่ผู้อำนวยการได้มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านยางหวายค่ะ มีการพัฒนาปรับปรุงโรงเรียนในด้านใดบ้างคะ
ครับ ก็ ในการพัฒนาตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่วันที่สี่ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็จะครบสามปีเดือนหน้า นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าโรงเรียนบริหารจัดการในเรื่องของงบประมาณนะครับมันมีหนี้สินที่คงค้างอยู่แล้วก็ผมก็ดำเนินการตอนนี้ก็ จะเรียบร้อยนะครับเรื่องงบประมาณ เรื่องสถานที่นะครับเราก็ได้งบประมาณจากเขตพื้นที่ในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนนะครับอาคารมัธยมแล้วก็อาคารประถมที่อยู่ทางทิศใต้ แล้วก็ปรับปรุงห้องน้ำงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเราเปลี่ยนจากโถนั่งยองเป็นโถนั่งชักโครก นะครับเพื่อให้ นักเรียนได้มีความสุขตามโครงการสุขาดีมีความสุขนะครับเด็กก็ เห็นห้องน้ำสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ส่วนถนนถนนจากเดิมเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตเราก็มาทำถนนลาดยางนะครับ เราได้เครื่องเล่นสนาม อ ของสนามเด็กเล่นนะครับจำนวน แปดหมื่น บาทเครื่องเล่นจำนวนห้าชิ้นนะครับเราก็มาทำเพิ่ม อาคารใหม่หลังนี้ก็จะมีเครื่องเล่นอยู่ของอนุบาลส่วนทางโน้นก็จะเป็นประถม นะครับ เรื่องของรถนะครับจากเดิมที่เคยเป็นหนี้อยู่นะครับเราเคลียร์ค่าใช้จ่ายเราซ่อมบำรุงเราเปลี่ยนยางใหม่นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับมีการทำประกันไปขนส่งติดต่อ สิ่งต่างๆนี้ก็คือความคุ้มครอง นะครับแล้วก็ทำประกันให้ลูกๆนักเรียนทุกคนครูบุคลากรแม่บ้านทำความสะอาดนักการภารโรงนะครับแม่ครัว ก็ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการให้กับ ลูกๆแล้วก็ครูบุคลากร อยู่ที่นี่ครูเราเนี่ยจะกินข้าวด้วยกัน ผอ.ก็เป็นสมาชิกคนหนึ่ง เดิมนี่คุณครูเนี่ยไปทานข้าวข้างนอกแล้วกว่าจะทานเสร็จเรียบร้อยกว่าจะเข้ามาโรงเรียนใช้เวลาค่อนข้างเยอะ เราก็เลยระดม ช่วยกันคนละสามร้อยบาทนะครับเฉพาะที่เป็นข้าราชการครู สามร้อยบาทเนี่ยก็คือจ้างแม่ครัว ทำรายเดือนเราก็กินโดยเดือนหนึ่งประมาณยี่สิบวันนะครับเฉลี่ยวันละสิบห้าบาท เราไม่ต้องขับรถออกไปข้างนอกแล้วก็ ครูทานข้าวเสร็จก็ได้ดูแลนักเรียนนะครับเกิดอะไรขึ้นมาเราก็ถือว่าระบบความปลอดภัยอย่างหนึ่ง นะครับ นี่คือความอบอุ่นที่อยู่ในครอบครัวยางหวายครับ
ค่ะ
ผอคะ
ครับ
จากในเรื่องของงบประมาณนะคะงบประมาณที่ นำมาพัฒนาปรับปรุงสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนที่ได้รับจัดสรรมาจากทางภาครัฐแล้วท่านผอ มีแหล่งงบประมาณมาจากที่ไหนบ้างคะ
ครับ แหล่งงบประมาณของพวกเราเนี่ย ก่อนอื่นถ้าจะ รอแต่งบจากสพทหรือรัฐบาลเนี่ยก็คงจะไม่เพียงพอนะครับเราก็พยายาม พูดคุยวางแผนโดยเฉพาะ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ บอร์ดนี้จะเป็นบอร์ดที่คอยสนับสนุนในการขับเคลื่อนการทำงานการช่วยเหลือการเสนอแนะ เป็นคนที่จะ บอกว่าโรงเรียนพัฒนา นะครับเป็นที่ปรึกษาให้กับโรงเรียน เราก็พูดคุยโดยเฉพาะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมาอยู่ปีแรกนะครับผมใช้ คำหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือ จิตสำนึกรักบ้านเกิดนะครับสำนึกรักบ้านเกิดเนี่ยผมบอกว่าคำนี้เป็น คำที่มีความหมาย เราก็บอกว่าสำนึกรักบ้านเกิดหนึ่งร้อยเก้าปีที่ยางหวาย นะครับก็เลยจุดประกายในการระดมทรัพยากร เราคุยกัน กับคณะกรรมการสถานศึกษาว่า เราจะทำผ้าป่าเพื่ออะไร โดยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ทำแล้วจะต้องมีการรายงานผล ให้หน่วยงานต่างๆนะครับบ้านวัดโรงเรียนอบตรพสตศิษย์เก่าทุกรุ่น นะครับว่าเราได้เงินผ้าป่าแล้วทุกบาททุกสตางค์เราจะต้องมาพัฒนาที่โรงเรียนนะครับ เมื่อชาวบ้านแล้วก็ศิษย์เก่าเชื่อมั่นเรามันก็จะง่าย เดิมทีเนี่ยผู้อำนวยการท่านบอกว่าถ้าทำผ้าป่าเนี่ยปกติจะได้ไม่เกิน สามสี่ แสนบาท นะครับ สามสี่ แสนบาทนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับแต่ด้วยการที่ ผมเองพยายามตั้งคณะทำงานโดยเอาคุณครูเนี่ยไปเปิดทะเบียนนักเรียนนะครับตั้งแต่ตั้งโรงเรียนมาเนี่ยร้อยเก้าปีบางเล่มเนี่ยเปิดแล้วต้องค่อยๆเปิดครับเพราะมันมันมันจะขาด นะครับทะเบียนนักเรียนเราก็สร้างกลุ่มไลน์นะครับรุ่นนี้ใครเป็นประธานรุ่นไล่ตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งมานะครับคนที่ยังไม่เสียชีวิต ใครเป็นประธานรองประธานเลขานะครับทุกรุ่นแล้วก็เชิญมาประชุม ว่า เราจะหารายได้อย่างอื่นอีกไหมอย่างเช่นทำเสื้อนะครับขายแก้วหรือ โต๊ะจีนระดมปุ๊บโต๊ะจีนก็ได้เงินเข้าโรงเรียนนะครับนอกจากผ้าป่าแล้วเมื่อเราคุย เป็นระยะระยะปุ๊บ มันก็จะมีความเชื่อมั่นว่าเออเราทำงานเราติดตามความก้าวหน้านะครับงานต่างๆมันจะราบรื่นนะครับแล้วเรากระจายแบ่งงานว่าอ่ะ รุ่นนี้รับผิดชอบนี้แต่ว่าเราจะเป็นกองเลขานะครับ ให้เขารับรู้ด้วยกันหมดเลยนะครับตัวจีนอ่าไปเอาที่ไหนราคาเท่าไหร่เครื่องดื่มนะครับเงินส่วนต่างเข้าโรงเรียนนะครับก็ถือว่าเอามาต่อยอดเป็นเงินผ้าป่าอีกนะครับสิ่งที่เราทำผ้าป่าได้มานะครับ ประมาณล้านสามแสนนะครับก็มาพัฒนาอย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่า เรามาทำห้องปฐมวัยปรับอากาศสองห้องเรามาทำเรื่องของห้อง สำนักงานผู้อำนวยการห้องธุรการห้องเกียรติยศ ไปหารูปผู้อำนวยการตั้งแต่ตั้งโรงเรียนนะครับตั้งโรงเรียนมาจนถึงปัจจุบันนะครับใครที่มีรูปก็ขอมานะครับก็วางแผนว่าอนาคตจะทำเป็นห้องประชุมนะครับติดเครื่องปรับอากาศนะครับทำห้องน้ำอยู่หกห้องให้กับลูกๆนักเรียนโดยเฉพาะนักเรียนอนุบาลนะครับทำถนนลาดยางมะตอยปรับปรุงห้องน้ำ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราไปปรับปรุงรถ เราไปพัฒนานะครับหน้าโรงเรียนตรงไหนที่อยากจะปรับปรุงสวนหย่อมเราก็ปรับสภาพภูมิทัศน์ นะครับนี่คือสิ่งที่ได้
ผอ
ค่ะดิฉันนางสาวจารวณีแซ่ชัวค่ะตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านยางหวายนะคะ ชุมชนในบริบทของโรงเรียนบ้านยางหวายของเรานะคะจะมีเก้าหมู่บ้านค่ะโดยหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สาม หมู่ที่ สองหมู่ที่สี่หมู่ที่เก้าจะอยู่ในหมู่บ้านยางหวายนะคะหมู่ที่ห้าและหมู่ที่แปดบ้านนนขวาวหมู่ที่เจ็ดบ้านท่าฉางค่ะในชุมชนจะมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ของเราโดย ทุกวันศุกร์ค่ะจะมี ชั่วโมงสอนอาชีพค่ะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโดยชุมชนจะสนับสนุนบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะ เช่นบุคลากรที่ มีความรู้ความสามารถด้านการจักสานการทำพรมเช็ดเท้าการทำสมุนไพรไล่ยุงค่ะมาช่วยสอนนักเรียนในชั่วโมงทุกๆวันศุกร์ค่ะเพื่อเป็นการให้นักเรียนได้ฝึก อาชีพไปด้วยแล้วค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากนักเรียนก็นำไปจำหน่ายในชุมชนค่ะเพิ่มรายได้ให้กับนักเรียนนักเรียนก็จะมีกิจกรรมทำได้ฝึกอาชีพแล้วก็คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการเข้ามาสอนเข้ามาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนของเราด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลาวรวรรณมาตานะคะ เป็นครูที่โรงเรียนบ้านยางหวายค่ะ
ครับคำถามนะครับโรงเรียนบ้านยางหวายมีการระดมทรัพยากรทางด้านใดบ้างครับผม
ค่ะ การระดมทรัพยากรของโรงเรียนบ้านยางหวายนะคะ เราก็จะมีการจัดทำผ้าป่าการศึกษานะคะ ในการมาพัฒนาโรงเรียนของเราค่ะ แล้วก็ จะมีตามกิจกรรมต่างๆค่ะ เช่น กิจกรรมกีฬาสีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเชิญท่านผู้ปกครองมาช่วยระดมเป็นพวกขนมบ้าง เป็นทุนทรัพย์บ้างในการจัดงานต่างๆค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกุชพรต่อพันธ์ มีความประทับใจในโรงเรียนบ้านยางหวายคือ หนึ่ง มีถนนหนทางที่ขับสัญจรสะดวกสบาย สอง มีห้องน้ำสะอาดสะอาดให้นักเรียนได้ใช้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจตุรพร จามชัยภูมิ มีความประทับใจโรงเรียนบ้านยางหวายคือ หนึ่ง มีอาคารอเนกประสงค์ไว้ทำกิจกรรมสนุกสนาน สอง มีโรงอาหารไว้รับประทานอาหารเที่ยงฟรีค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
โรงเรียนมีความสนใจ นักเรียนดี คุณครูพูดคุณครูสอนให้นักเรียนเป็นเด็กดี พูดเพราะแล้วก็ แต่งตัวเรียบร้อย
ครูก็ดีครูก็ใจใจนักเรียน ครูก็เว้ามวน
แม่เด้
โรงเรียนมีความสะอาดนะอยู่ไหนมองค่ะ
ครับ สำหรับ กลุ่ม ศึกษาศึกษาดูงานนะครับโรงเรียนบ้านยางหวายนะครับจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิก็ขอขอบคุณท่านผอ.เจรแก้วช่วยเป็นอย่างสูงนะครับ ขอขอบคุณครับ
ครับ
ครับ